รถก็ไม่ เอาลูกยางหายดีกว่า
ลูกยางกระเด็นถนนนู่นอ่ะ
ลูกยางมันขาด ลูกยางมันขาดอยู่ที่ถนนน่ะ
ให้พวกแม่งไปซ่อมมันเนาะ
ให้เขาไปใส่ซองเอง
ไม่ไหวแล้วผม ไม่ไหวแล้วพี่แล้วเจอเทอร์โบเทอร์โบอะไรเครียดเลยโตต้าเทอร์โบแพงชิบหาย
อืม อันนี้
มันพังตั้งแต่เขาใช้แล้วมั้งไม่ได้พังกับเราหรอกเพราะเทอร์โบ
โอ้ว่างั้นแหละ
แต่มีเอาออกหมดเลยนะมันจะมีตัวที่ได้อยู่สองตัว
ไม่เลยพี่เอาออกหมดเลยมัน
มีตัวใหม่สามตัวเลย
ไอ้ที่ของของดีแม็กเนี่ย มันอ้วนกว่าไอ้บ่ามันอ้วนกว่า
อืม
มันเข้ายังไม่มิด เนี่ย แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ถ้าบ่ามันซุดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เนี่ยเนี่ย
มันก็จะเป็นอีก
มันก็จะหลวม ดังนั้นเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าพี่เตรียมไว้ให้ สองล้อเลย
โอ้โหพี่อย่าไปพูดอย่างนั้นเนี่ยเครียดเลย
<laughs>
ผมจะเลิกวิ่งแล้ว ท้อ วิ่งไม่ไม่คุ้มเลยตอนเนี้ย วิ่งมาซ่อมรถชัดๆ
โอ้มันหนักมากเลย
ผมจะให้พี่เอาค้อนเคาะอันเนี้ยเนี่ยเคาะตรงเนี้ย
มันหนักไง
อ๋อ
เคาะให้หน่อยให้ให้มันไอ้นั่นเข้าไปหน่อย
ได้ได้ ให้มัน เข้าไปทางไหนนะ
เดี๋ยวค่อย
เอาออมถ่ายรูปก่อน
ค่อยเคมแม่งทีเดียว
ถ่ายรูปอะไร
ผมว่ามันหนักเลยในตู้อ่ะขึ้นสไลด์ไม่ได้
เอานี่หายไปไหนเลย
เนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยเขาเขาปาดลองเมื่อกี้
อืมอยู่ในถุงเขาแกะ
อ๋อ
เขาปาดลองเมื่อกี้ว่าใช้ได้ไหม แต่ก่อนดีแม็กผมก็เป็นใส่กระทะผ่าเนี่ยขาดอ่ะ
บรรทุกหนักเกินหรือเปล่า
เอ่อ ประมาณสองสามตันเลยพี่แต่ว่าไม่เคยถอดออกมาดูเลย
นั่นแหละเนาะเราไม่ไม่ได้ดูมันด้วยอะเนาะถ้าเราถอดเปลี่ยนอาจจะไม่เป็นไรก็ได้
ใช่ มันต้อง ผมก็เพิ่งมีความรู้นี่แหละว่าเขาบอกว่าต้องหมั่นถอดเช็ค
เหรอ เหรอ
อ่าหกเดือนปีหนึ่งถอดเช็คทีหนึ่งว่าน็อตมันนั่นไหมเพราะว่า กระทะผ่าด้วยแล้วไอหัวเนี่ยหัวน็อตไอ้เหี้ยเนี่ยมันยัดเข้าไปข้างในแล้ววิ่งร้อนๆน่ะเหมือนมันบีบเขาบอกเหมือนมันบีบ
ใช่ เออก็จริงอะเนาะแต่เราก็ไม่รู้ไง
ไม่ถ้า ถ้าน็อตมันแน่น มันก็ไม่มีปัญหา แต่เรา
ไม้มันนานแล้วไงบรรทุกนานๆนานๆสะสมกัน
ใช่เป็นมันสะสม แล้วความร้อนด้วย เอาจานมันร้อนอยู่แล้วร้อนร้อน
นั่น ปีนนัดรอบหัวหน้าแสน
มันทุกหนักนี้
นะ
มันทุกหนัก
หนักเกินนะบ่
ใช่ นักแล้วก็ บางเทื่อน็อตล้อมันอาจสิหวาน
อืม
หวานตัวนึงแหละที่เนี่ย สร้างก็บอกบอก ขับไปขับไปกันก็แวงมันขาดนี่สิ
ดึงกันไปเนาะสี่หาสี่ตัวหาตัวดึงกันมาเนี่ย
แม่ แม่ประมาณนั้นเลยผมว่า หรือว่าสั่นกับมันหนักแห้งจนท่า บ่ไหว
อืม
ครับครับ แล้วเราขันล้อมันก็จะ ยืดออกมา เพราะว่าว่ากาอัดแห้งไง พออัดแห้งนี่หวานวะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอยู่ข้างทางมาเดี๋ยวนี้แต่ว่าน็อตมันเป็นของ ดี แม็ก มันเข้ากันบ่ค่อยได้ ไอ้แลนไปส่งงานแล้วก็แลนกลับมา
มันโตโยต้า
แม่ โอเค ได้ จะมีขัน
ก็ไปหาลูกสาว
ครับผม
เดี๋ยวพัน เอาไปอย่างเงี้ยพัน
ดีดีแม่งติดแป้นก่อนแล้วไม่ติดแป้นนะไอ้เหี้ยนี่มันเละ
อืม
โอ้ถ้าโดนนี่ก็
ใช่
สบายใจ
น่าจะขึ้นสไลด์กลับบ้านแล้วล่ะ
ยาว งานหยาบเลยนะพี่
มันก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ
ไม่ได้เข้าใจว่ายางระเบิดออกที่ไหนได้
เออ เหรอ
ยางแทบไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวที่ไม่ลงข้างๆทาง
ใช่พี่
ที่ประคองได้
เคยผมเคยระเบิดนี่แหละเส้นบางนาแหละแต่ว่า
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ตอนนั้นรถไอ้นี่รถ
อืม
รถบริษัท
อันไหนอันเก่าอันไหนอันใหม่เนี่ย สี่ห้า
ก็ดูสิมันเปื้อนแล้วอะไอตัวหนึ่งอันนั้นมันใช่ ไอ้นี่ขัด
อันเก่าข้างในจะออกดำๆหน่อยพี่
นี่ ดำๆที่เป็นรอยเนี่ยตัวนี้ของเรา
อืม อ๋อนี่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 
อันนั้นของใหม่หมด
มี ยี่สิบเอ็ดคูณ สิบห้าไง เดี๋ยวนะ อ่า
ไม่เหมือนกัน
นี่มีมีเลขบอกยี่สิบเอ็ดคูณสิบห้า นี่เพราะว่าปลายเนี่ยมันจะมา ชนกันกับตัวรู